ได้แนวทางการที่เราจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อะครับ
เป็นความรู้ที่เรียกว่าจากประสบการณ์จริงของคุณฮิม
ค่อนข้างจะกระชับว่าเราต้องวางโครงสร้างธุรกิจแบบไหน วางระบบแบบไหนทำยังไงถึงจะสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เร็วที่สุดครับ
พี อี มันคือเอากำไรปีล่าสุดไปคูณดูซิว่านักลงทุนเชื่อว่าอนาคตเราจะมีกำไรแบบนี้ไปอีกกี่ปี มูลค่าบริษัทมันควรมีมูลค่าที่ทำกำไรต่อไปเนื่องได้ ยี่สิบ ปี วันนี้ผมแบ่งปันประสบการณ์ในการที่ผมนำพาบริษัทมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นแบบผมจะได้เห็นปลายทางการเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นเนี่ยเป็น milestone ที่ใหญ่มากๆ
เราจะได้รู้ว่าทางที่ถูกต้องเป็นยังไง
บริษัทเราสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน ไอ พี โอ แล้วก็เดินทางถูกวิธีโดยไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูก
ถ้าไม่ได้มาสัมมนาในครั้งนี้ครับผมคิดว่าผมอาจจะต้องเสียเวลาและอาจจะต้องเสียเงินมากกว่านี้
มันเป็นคอร์สสั้นๆ แต่ว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวเอาไปลดต้นทุนในกิจการของเราได้ ในส่วนที่มันเป็น financing ต่างๆ
ซึ่งผมเชื่อว่าไม่สามารถหาฟังจากที่ไหนได้เลย
ที่เรามาสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยลดระยะเวลาให้เราเข้าได้เร็วขึ้น แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นครับ
ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยครับ แค่ครึ่งเช้าก็เกินคุ้มมากๆแล้ว
ลดความเสี่ยงลดค่าใช้จ่ายทริคต่างๆ ไม่ได้บอกที่ไหนมาก่อน ก็จะได้รู้ในคอร์สนี้ค่ะ
รู้เท่าทันเรื่องราวต่างๆนะทำให้เรามีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นครับ
Roadmap to ไอ พี โอ
Roadmap to ไอ พี โอ.